สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชิ
ชิบะคุก
บะคุกวันนี้นะครับก็มีเมนูสมองดองลูกตาแช่เลือด ส่วนอันนี้เป็นลูกตาแช่เบนซิน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชิ
ชิบะคุก
บะคุกวันนี้ก็วันฮาโลวีนนะครับ ก็เลยทำเมนูสยองสยองให้เพื่อนๆได้รับชมกัน วันนี้นะครับก็มีเมนูสมองดองลูกตาแช่เลือด แล้วก็นิ้วนะขุดมาจากโลง แล้วก็มีหนอน หนอนชาเขียวกระดิน
หนอนที่ขุดมาจากดิน
หนอนที่ขุดมาจากดิน ส่วนอันนี้เป็นลูกตาแช่เบนซิน
อันนี้ ลูกตา
แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เราก็จะมาเริ่มจากลูกตากับเลือดก่อนนะ ตากับเลือดหมู
ลูกตาดองกี่วันอะโคตรเปรี้ยวเลย
ดองมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว ต่อไปเป็นนิ้วจากโลง ดูนิ้วดิ เหมือนมาก
อืม
ไม่กล้ากินเลยอะ
หนังกรอบ
มีหนังมันจ้างกรอบเหลือเกิน ต้องกินดินด้วย มันปุ๋ยคอกเลยอะ ลองชิมก่อน ดูดินนี่ทุกคน เหมือนจริงๆ โคตรเหมือนเลย
เราจะมากิน ดินที่มีหนอน
ดินกันหนอนชาเขียว
ทำไมหนอนมันเปรี้ยวอ่ะ
อร่อย สีเขียวนี่ลูกตาดองแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง ดองมานานจนเละ เราชอบเบนซินแท้ๆ
สดชื่นไหม
สดชื่น นี่อันนี้อยาก present มาก สมอง
นางใช้เวลาในการขูดสมองประมาณชั่วโมงหนึ่ง
handmade handmade สมอง ทำไมสมองมีเม็ดด้วยอ่ะ
อืม ทำไมไม่เอาออกอ่ะ
นิ้วนิ้วนิ้ว
เราจะมาบีบเลือด ลงไป เบาหวานถามหา
อร่อยสดชื่น
ฉันใส่เฮลบอยน้อย
อร่อย
เย็นสดชื่น
มันคืออะไรรู้ไหม นมสดปั่นมะพร้าวอ่อน แล้วก็ใส่เฮยูบอย
ราดด้วยเฮลบอย
กินดินดีกว่า ดิน ดินอร่อยอ่ะ
กินลำบากเหลือเกิน กินดินอย่างเดียวก็ได้
ดินกับหนอน เพื่อนๆว่าเหมือนไหม มันคือบราวนี่แล้วก็ไปบด
เอาไปบี้กับถุง
เหมือนมาก เอานิ้วไปกิน
อื้อหือ
อร่อย นี่ดีกว่า ดอง ดองไว้หลายปีแล้วเนี่ย โอ้โห ดูดิ ดองจนเปื่อยอะ
ข้างในลูกตามันเปรี้ยว เราจะมากิน แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เชิญค่ะ
เดี๋ยวจี๊ดสมอง แบ่งกันกินนะน้อง
โอเค มันเย็น
เผื่อจานนู้นไป
โอ้โห บอกให้เอาจานนู้นไป แล้วคือดูจานนี้จ้า แล้วดูจานนู้น
เอาบาวบาวนี่มา
คนละไซส์เลย
ลูกตากับดินอะ
หนอนกับดิน
สมอง
ทำไมสมองหนาจัง
คนฉลาดเนี่ย
สม สมองหนาปัญญา ดี ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ทำไมเรามันเก่งเงี้ย ทำได้อย่างเหมือนนะ
จบคลิปนี้ไปตรวจน้ำตาลแป๊บ แต่ละอย่าง เพื่อนๆเวลากินแตงโมอ่ะ เอาเม็ดออกไหม
ไม่ออก
แต่เราเอาออก มันเคี้ยวแล้วมันแข็ง
อืมแต่เราขี้เกียจ
อืม โอเค สมองหนาเหมือนคนทำไหมเนี่ย
อืม ไอ คิว เยอะไง คนปกติก็ทำไม่ได้หรอก
หรอ หรอ
เออเรามัน ไอ คิว เยอะ
อืม
จะเหนียวไปไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าผิดถูกนะเพื่อนๆเขาบอกว่ากินแตงโมลดน้ำหนัก
หรอ
อืม แต่เขานี่ใครไม่รู้นะ
ไม่รู้เลย เกลียดอ่ะ
ถ้าชอบแปลกๆแบบนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ
อืมสับตะไคร้แบบเนี้ย
ที่เขาตะไคร้มาแล้วเขาก็วางแล้วเขาก็เอามีดปับปับปับ
เออ ใช่แล้วเขาก็ใส่ใบมะกรูดใบมะนาว
อืม
ใบมะกรูดใบมะนาว
อย่าลืมนะคะ สับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ
ลาบเลือดลูกตา